เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ด้านเนินเจ็ดสี่ห้าตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยจะมีการเจรจา แต่ว่าทางฝากฝ่ายของกัมพูชาก็ยืนยันนั่งยันนอนยันบอกว่าจะไม่ถอนกำลังทางทหารออกจากบริเวณพื้นที่ช่องบกเป็นเด็ดขาดไว้อย่างนั้นนะครับซึ่งทางฝากฝ่ายของกัมพูชาโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ตแล้วก็ทางฮุนเซนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพื้นที่ช่องบกเนี่ยมันเป็นของเขาว่าอย่างนั้นในเมื่อว่าช่องบกมันเป็นของเขาเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่นะครับจากนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝ่ายไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็ได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ช่องบกหลังจากที่ได้รับรายงานจากแม่ทัพภาคที่สองก็คือท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะครับบอกว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามามากกว่าสองร้อยเมตรนะครับจากนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมานะครับออกมาแถลงข่าวบอกว่า จากภาพที่ได้เห็นได้รับรายงานจากผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับก็ชี้ชัดได้ว่าทางฝ่ายของกองกำลังทหารเขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยเขารุกอาณาเขตประเทศไทยเข้ามาสองร้อยเมตรจริงๆว่าอย่างนั้นแต่ว่าเขารุกเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนซึ่งยังไม่มีการปักปันแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนนะครับจากนั้นก็ทำให้โลกโซเชียลเนี่ยร้อนระอุขึ้นมาในทันทีทันใดนะครับทัวร์ก็ได้ไปลงที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับจากนั้นในวันต่อมาทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เดินทางไปพบกับผู้นำรัฐบาลแล้วก็ผู้นำทางทหารของกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็คือในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศนะครับแต่ว่าการพูดคุยการเจรจาดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องมากนักนะครับในระหว่างเดียวกันทางฝากฝั่งของผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็คือ ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีก็ได้เรียกประชุมผู้นำเหล่าทัพก็คือผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือนะครับก็มีการประชุมมีการปิดห้องประชุมกันนะครับสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะร้อนแรงไม่แน่ใจว่าทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้นำเหล่าทัพเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยจะเจรจาในสิ่งใดกันแน่แต่ที่แน่นอนชัดเจนนะครับตื่นเช้าขึ้นมาทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็ได้มาพลิกลิ้นบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุน กองกำลังทหารของฝ่ายไทยร่วมรบกับกัมพูชาแล้วก็ไม่ให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยนะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะตรึงเครียดพอสมควรนะครับส่วนภาคประชาชนว่ายังไงขณะนี้ภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคอีสานแล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับก็ได้มีการนำสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งเข้าไปส่งให้ทหารในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนที่สำคัญสุดๆนะครับก็มีการนำล้อยางของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพรถสิบล้อรถพ่วงพวกเนี้ยก็นำส่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อให้ทหารของฝ่ายเราเนี่ยได้นำยางรถยนต์นะครับไปสร้างบังเกอร์สร้างสิ่งกีดขวางนะครับเพื่อ ต่อสู้กับทหารของกัมพูชานะครับพอเมื่อวานที่ผ่านมาฝ่ายทหารของเราก็ได้มีการสั่งปิดด่านโดยเฉพาะในพื้นที่ทางสระแก้วแล้วก็ในพื้นที่ทางเขาดินเขาสารพีส่วนในพื้นที่ช่องอานม้านะครับกองทัพภาคที่สองเขาก็ได้เขาเรียกว่าปรับระเบียบนะครับปกติอาทิตย์หนึ่งก็จะมีการเข้าไปในพื้นที่ ช่องอานม้าเนี่ยสองวันแต่ตอนนี้ก็มีปรับเปลี่ยนนะครับให้เหลือหนึ่งวันแล้วก็มีระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรึงเครียดพอสมควรเรื่องกำลังไว้ยังไงนะครับทางฝากฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามาจำนวนมากนะครับมีการเปิดรับประชาชนคนของกัมพูชาตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับก็มีการเรียกระดมพลนำมาฝึกยุทธวิธีทางทหารจากนั้นส่งเข้ามาประชิดติดพรมแดนไทยส่วนทางฝากฝั่งของฝ่ายไทยตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีการเคลื่อนที่มันมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลแล้วเสร็จตั้งแต่คืนวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ตามตะเข็บชายแดนของอีสานใต้นะครับก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีตอนนี้มีกำลังของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับก็ตึงกำลังอยู่เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากให้พี่น้องประชาชนคนที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บแนวชายแดนเนี่ยนะครับก็กินให้อิ่มนอนให้หลับไม่ต้องไปกังวลแต่อย่างใดนะครับแล้วผมก็เล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าสำหรับพี่น้องนะครับ ในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยอย่าลืมนะครับขุดหลุมหลบภัยกว้างหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรลึกประมาณสักห้าสิบเซนแปดสิบเซนนะครับถามว่าขุดเอาไว้ทำไมเมื่อได้ยินเสียงปืนดังจากทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็ให้วิ่งลงไปที่หลุมแล้วท่านก็จะปลอดภัยส่วนญาติพี่น้องลูกหลานเหลนหลนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่คนชราเนี่ยนะครับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเขาก็มีแผนซักซ้อมอพยพซึ่งในหลายพื้นที่ในขณะนี้นะครับก็มีการ ซักซ้อมเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่คนชราแล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนักเรียนเนี่ยนะครับก็มีการฝึกอพยพนะครับพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายหากทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายไทยกับกัมพูชาเนี่ยปะทะกันนะครับเพราะฉะนั้น ทางส่วนราชการโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอนายอำเภอผู้ว่าราชการ ในพื้นที่เนี่ยนะครับก็คงจะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน คนไทยเป็นอย่างดีนะครับก็ประมาณนี้ส่วนพ่อบ้านพ่อเรือนนะครับที่ไม่อยากจะอพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่อุโมงค์หลุมหลบภัยในพื้นที่โรงเรียนในพื้นที่วัดหรือพื้นที่ที่ทางราชการจัดให้นะครับก็สามารถเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยที่ ผมได้แจ้งให้เมื่อสักครู่นะครับก็คือขุดไปเถอะพี่น้อง หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรลึกประมาณแปดสิบเซนประมาณนี้พี่น้องขุดไปเถอะได้ยินเสียงปืนใหญ่เนี่ยมันฟิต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 มาเนี่ยถ้ามันเงียบอยู่เหนือศีรษะนั่นหมายความว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ลูกนั้นมันก็จะตก ในรัศมีไม่เกินสามร้อยเมตรแต่ว่าถ้าได้ยินเสียงกึ้มกึ้มกึ้มนะครับเสียงแหวกอากาศของลูกกระสุนปืนใหญ่ดังมาเนี่ยฟิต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 เนี่ยนะครับก็คือถ้ามันเลยศีรษะไปแล้วเนี่ยแปลว่ามันตกไกลแต่ว่าถ้ามันมาเงียบอยู่เหนือศีรษะของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็ให้วิ่งลงหลุมหลบภัยนะครับผมมั่นใจเชื่อใจว่าทหารในพื้นที่เขาก็คงจะมีการซักซ้อมเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนแล้วก็แนะนำว่าหากได้ยินเสียงปืนใหญ่เสียงปืนเล็กเสียงปืนกลเสียงรถถังหรือว่าเสียงเครื่องบินเนี่ยควรจะหลบหลีกแบบไหนยังไงนะครับ ทหารในพื้นที่เขาก็คงจะมีการซักซ้อมนะครับแล้วก็วันที่ สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงเนี่ย นะครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้อง เครือข่ายทหารผ่านศึกทั่วประเทศเครือข่ายอาสาสมัครทหารพรานทั่วประเทศนะครับหากอยากจะร่วมแสดงพลังกับลุงนนท์แล้วก็นายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดนครราชสีมาก็คือจ่าเป็ดอาสาสมัครทหารพรานชาวเกิดมงคลนะครับก็เชิญชวนให้พี่น้องไปพบกันที่กรมทหารพราน ยี่สิบสาม ค่ายสิงห์ดำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเราจะนำสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าปลากระป๋องน้ำดื่มนะครับก็จะไปมอบให้กำลังใจทหารของฝ่ายเรานะครับแล้วเราก็ไปร่วมกันแสดงพลังที่นั่นนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยเคยเป็นอดีตอาสาสมัครทหารพรานและก็เคยปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเราเคยไปรบปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองมาแล้วเพราะฉะนั้นเอ่ออยากเห็นพลังของพี่น้องฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยพี่น้องฐานผ่านศึกพี่น้องทหารกองประจำการอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพบกันที่กรมทหารพรานยี่สิบสาม ค่ายสิงห์ดำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วพบกัน